เซตหย่อสูตรต่อสูตรพอตามด้วยซีหมอสองห่อใส่ไข่กูสักหน้าสักคิ้วสักแขนสักไหล่แล้วมึงมองเฮียอะไรหรือว่าเบ้าหน้ามึงอยากใส่อะเพื่อนกูดูดเป็ดติดเบดดูดไก่เพื่อนกูเดินหลุดตูดสุดจัดหลุดใส่เกล็ดผู้ชายใส่สูตรจับตูดดูดไข่เซ็ตหย่อสูตรต่อเหมือนลอยสัตว์แล้วมึงเสือกเฮียอะไรถ้าบอกว่าเพื่อนกูติดยาควยเพื่อนกูเดินจริงไม่ผิดงานพวกกูยิงจริงแทงจริงแรงจริงพวกกูมีแต่คนจริงไม่เขี่ยใครทิ้งระหว่างทางมึงอะใครว่าไม่ผ่านหูไม่ผ่านตามึงอะบอกว่าพวกกูเสี่ยงมึงเฟี้ยวแบบกูไม่ได้หรอกแถวนี้มึงเถื่อนจัดมีแต่หมัดมีแต่มวยเดี๋ยวพวกมึงจะซวยเนี่ยมีดอยู่ใต้เบาะเนสัตว์
โคตรเร้าใจเลยว่ะ
แต่อย่าให้กูได้ตีน้ำหูน้ำหีต้องมีกระจายแต่อย่ามาเถียงข้างๆกูกูกูเหมือนน้ำขังที่รอระบายเหมือนมึงเป็นหูดไปปูดที่หีใครๆก็พูดกูสุดอีหลีกูไล่ไปนู่นไปขุดที่หนีแล้วกูอยากถามมึงเป็นอะไรมึงอยากจะเป็นกูให้ตายก็ไม่เหมือนเหมือนมึงพยายามจะแปลงฟันแต่สุดท้ายมันก็เหลืองกูแดกหมดรอบวงอะแดกหมดไม่ให้เหลือเหมือนมึงยื่นเชือกฟางเส้นท้ายไม่ให้เฉือนไอ้สัตว์
อ่า อ่า ฟิกกูหัวใจสูบไก่โดมโคกเมมึงข่าวดีใส่กูแตกปากตอนโมกกูบิดสุดปอกกูหนีด่านลองรถขอบตากูช้ำใจกูเหือจานดอนโจกปุนก็พร้อมก่ออสุดหล่ออพร้อมยางต่างมึงก็ไม่ออกลุยดอกอพร้อมยานคุณยายแม่งก็โบกกูมองโบพร้อมฟันทรงซองก็ชอบเดี๋ยวกูจับไปเสียวหลังละคาง
เนี่ยถ้าคุณติดคุกอะ และภาษาคุกคุณไม่รู้อะ และถ้ามีคนมาบอกคุณว่า ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอซีหม้อสองห่อใส่ไข่เนี่ย คุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
เซตหย่อสูตรต่อสูตรพอตามด้วยซีหมอสองห่อใส่ไข่กูสักหน้าสักคิ้วสักแขนสักไหล่แล้วมึงมองเฮียอะไรหรือว่าเบ้าหน้ามึงอยากใส่อะเพื่อนกูดูดเป็ดติดเบดดูดไก่เพื่อนกูเดินหลุดตูดสุดจัดหลุดใส่เกล็ดผู้ชายใส่สูตรจับตูดดูดไข่เซ็ตหย่อสูตรต่อเหมือนลอยสัตว์ เซตหย่อสูตรต่อสูตรพอตามด้วยซีหมอสองห่อใส่ไข่กูสักหน้าสักคิ้วสักแขนสักไหล่แล้วมึงมองเฮียอะไรหรือว่าเบ้าหน้ามึงอยากใส่อะเพื่อนกูดูดเป็ดติดเบดดูดไก่เพื่อนกูเดินหลุดตูดสุดจัดหลุดใส่เกล็ดผู้ชายใส่สูตรจับตูดดูดไข่เซ็ตหย่อสูตรต่อเหมือนลอยสัตว์แล้วมึงเสือกเฮียอะไรถ้าบอกว่าเพื่อนกูติดยาควยเพื่อนกูเดินจริงไม่ผิดงานพวกกูยิงจริงแทงจริงแรงจริงพวกกูมีแต่คนจริงไม่เขี่ยใครทิ้งระหว่างทางมึงอะใครว่าไม่ผ่านหูไม่ผ่านตามึงอะบอกว่าพวกกูเสี่ยงมึงเฟี้ยวแบบกูไม่ได้หรอกแถวนี้มึงเถื่อนจัดมีแต่หมัดมีแต่มวยเดี๋ยวพวกมึงจะซวยเนี่ยมีดอยู่ใต้เบาะเนสัตว์
โคตรเร้าใจเลยว่ะ
แต่อย่าให้กูได้ตีน้ำหูน้ำหีต้องมีกระจายแต่อย่ามาเถียงข้างๆกูกูกูเหมือนน้ำขังที่รอระบายเหมือนมึงเป็นหูดไปปูดที่หีใครๆก็พูดกูสุดอีหลีกูไล่ไปนู่นไปขุดที่หนีแล้วกูอยากถามมึงเป็นอะไรมึงอยากจะเป็นกูให้ตายก็ไม่เหมือนเหมือนมึงพยายามจะแปลงฟันแต่สุดท้ายมันก็เหลืองกูแดกหมดรอบวงอะแดกหมดไม่ให้